สวัสดีครับผมนายเจริญทรัพย์ครับ
สวัสดีผมด้วยครับไบร์ทเจริญทรัพย์สิครับ
ไม่ใช่ครับผมชื่อเดิมนะครับขอเปลี่ยนเป็นชื่อเดิมนะครับ อันนี้ผมจะอาจจะมาปกติผมถ่ายตั้งแต่5 โมงนะครับแต่ไม่กล้าถ่ายนะครับ มีคนบางคนบังอยู่นะครับ เหตุผลที่ไม่ถ่ายตอน5 โมงเพราะว่า
ทุกคนครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนครับ
บอกว่าอะไรครับพี่เจ
วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะโทรศัพท์ผมเมมเต็มถ่ายไม่ได้
ใช่ครับ
อยู่ดีก็ ข้อมูลเต็ม
ใช่ครับเครื่องผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายแน่นอนครับถ่ายกับพี่ไบร์ทนะครับถ่ายตอนเย็นกับพี่ไบร์ทเลยครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เมื่อวานพี่อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ
ตอนนี้พี่ลงคลิปแล้วครับ
พี่เจไม่มีโทรมือ
เงียบหน่อย
อะไร
เงียบหน่อย ครับ ซีนครับแม่ แม่พี่ติ๊กเกอร์อยู่ในบ้านครับ
รถใครครับ รถใครครับรถใครครับ รถใครครับรถใครครับรถใครครับ รถใครครับ รถใครครับ รถใครอะครับ มาใกล้มากครับ รถใครอะครับพี่เจ
ไปเงียบหน่อยดิ
ก็ได้ก็ได้
แล้วนี่ใครเนี่ยครับ เนี่ยใครอะ ไปดูไปดูไอ้ไปดูไอ้จีไปมึงเงียบหน่อยดิ โอ้ยคุยที่อื่นเขาครับ ไปคุยที่อื่นได้ป่ะ คุยที่อื่นก็ได้ไม่เห็นว่าคุยตรงนี้เลยใช่ไหมบาย
ใครครับ เสียงรถก็สิกลัว ครับ ตัวสร้างปัญหากลับมาตอนดึกๆนี่ครับ
นี่ครับก็สวัสดี
นี่ครับ ตัวสร้างปัญหา
ไม่บอกผมทางดูหรอก
ไปเราไปถ่ายกันแถวนู้นดีกว่า ตัวสร้างปัญหานะครับกลับมาตอนดึกๆกับตัวสร้างปัญหา
ใช่ครับ
คนนี้ครับข้างหลังพี่เจ
อ๋อนี่คือคนสร้างปัญหาเลยใช่ไหมครับพี่ไบร์ท
ใช่ครับ อะไร
ทำไมไม่ต้องยุ่งเลยครับ ตาย
ไปซ้อมอาหาร โอ้โห อยู่แถวนี้ต้องมาวะ
นี่ก็มีเกลือ
วาง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราไปดูช่องหน่อยยัง
ยังเลยชื่ออะไรนะ
นายเจริญทรัพย์
<laughs>
ไปนายโยนครับ
เออ
ใบแล้วมีใบด้วยใช่ไหม
ใบทุกแบนใช่ไหม
เออ
ใบทุกแบน
รถมาลูกไป
ใบทุกแบนช่องใบทุกแบนไปลอกชื่อเขามา
อ๋อเหรอ
เออ ว่าคุณต้นมา
ใบนายเจริญทรัพย์เขามีใบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
YouTube
ไปหาครูกัน ไปหาคุณต้นก่อนนะครับ ต่อนะ ได้ครับ คุณต้นครับเลยครับ เกือบล้มเลย
เขาต้องเขาสวัสดีค่ะ
อุ้ยหกเลย
บ้านหกแล้ว
หกเลย
หกหน้าบ้านของต้น
โอ้โหล้มเลย
ใครเล่นใครเนี่ย
เกือบล้มโอ้โห
หกหน้าบ้านของต้นสัตว์ด้วย
โอ้ครับค่ะ
หลง
ปัง
บายเลโก้ไปต่อได้ยัง
ตัวได้แล้ว
เรามาเล่นกันไหมบายได้กี่อัน บายได้กี่อัน
ไม่คือเยอะ ประจำ
บายได้กี่อันฮะเลโก้
จำเลย
ฮะ
ล้มทุกที
ถามว่าบายได้เลโก้กี่อัน
ก็เท่ากัน
อันเดียวไง ขอดูหน่อย เรามาเล่นกันไหมเราเอาไปเล่น
เรายังไม่ประกอบเลยเดี๋ยวมันก็หัก
เต็มประกอบเสร็จแล้วนะ อยากดูป่ะ เป็นเฮลิคอปเตอร์
โอ้
รอเลยกูวิ่งหนี
ขอโทษครับขอดูคลิปใหม่นะครับหนูกำลังจะลง หนูถ่ายอยู่เนี่ยดูไปดูคลิปใหม่แล้วครับ
มันลงคลิปยังไงวะเพื่อน
ไม่บอก ไม่บอกจะมาลอกถาม
งั้นกูไม่เล่นกับมึงเลย
เอออย่าสอนไม่รู้เครื่องแกมันจะมีหรือเปล่า
ก็ตอนนี้เลยได้ปะ
ฮะ เดี๋ยวค่อยส่งถ้าส่งตอนนี้แล้วก็เผลอลงไปเรายังถ่ายไม่เสร็จเลย เรายังถ่ายไม่เสร็จเลย
ไปเสร็จแล้วเหรอไปสอนจะลงเองใช่ไหม
เออ เอ็มเจถ่ายวิดีโอก่อน
จะไปทิ้งขยะกัน
เราก็เหมือนกัน มาแล้วครับ
ลองรถด้วยนะบายลองรถ
เจ เราทุกทีเลยอะ เวลากินน้ำเมื่อไหร่ก็ต้องหก
เออฮะมีด้วย ไบร์ทหนูเทน้ำอะ ไบร์ททำไมน้ำเป็นเงี้ย หนูเทอะไบร์ทหนูมันเทน้ำเจ เนี่ย หนูแทะ
เดี๋ยวพี่ นี่ใจลม ใครที่ยังไม่ได้คุย ใครยังไม่ได้คุย พี่ลง
ไปนะครับทุกคนพี่ไม่รอหรอกนะ
คลิปแรกที่พี่ลงไปเมื่อ 28 มิถุนายนนะครับ 28 มิถุนายนนั้นพี่ลงครั้งแรกนะครับ
นี่เดือนกรกฎาคมเนี่ย ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เดือน
พี่ทำ YouTube มา
วันนี้วันที่11
ประมาณ
กรกฎาคมอ่ะ
ใช่
หรือ10 กรกฎาค
11
มถูกแล้ว
พี่ทำ YouTube ครั้งแรกเมื่อ 63
เหมือนพี่ไว้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่เจก็เหมือนพี่ไว้เลยใช่ไหมครับ
ทำคลิปล่าสุดเมื่อ 63 ตอน ไม่ใช่ 63 ตอนเดือนมีนาครับ
ใช่ครับ เล่นตอนนี้ครับทุกคน
แต่ตอนนี้
ครับทุกคนพี่ขอโทษด้วย
แต่ปีนี้ทุกคนอ่ะ
ตอนนี้พี่เริ่มถ่ายคลิปแล้วครับ
หยุด ทุกคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปก่อนๆนะคะเพราะว่าคลิปก่อนๆพี่ลบไปแล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ ยอมจนตอนนี้พี่ก็ว่าจะไม่ทำคลิปแล้วครับ ก็เดี๋ยวพี่จะทำคลิปอีกทีน่าจะประมาณเดือน65นะครับ
65ใช่ครับ
2565นะครับเดือนนี้
ใช่ครับมันนานเกินไปเพื่อนมันนานเกินไปเพื่อนตั้งปีหนึ่งเอาดูเป็นเดือนสิเฮ้ย
พ.ศ. 2565 อยากเล่นเดี๋ยวโทรศัพท์ผมไหม ข้อมูลเต็มอีกหรืออะไรของมันวะโทรศัพท์ผม
ก็ลบออกสิครับคุณไม่ต้องเก็บไว้ดูเลยคุณแค่ลบออกคุณอย่าไปซีเรียส
ลบหมดแล้ว ผมลบหมดแล้ว
คุณอย่าไปซีเรียสคุณแค่ลบนะทำไมคุณโง่อย่างนี้ฮะ นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะไปลงคลิปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ไปลงคลิป
อย่าลืมไปกดติดตามช่องแซมเมอร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ